รองคู่เอกของรายการศึกจารุเมืองจากสนามมวยเวทีราชดำเนินครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของชลสิทธิ์เกียรติพูลผลเจอกับทองไทยส.เกษมลักษณ์ นี่แหละครับชลสิทธิ์เกียรติพูลผลครับจะว่าความสดก็อยู่ที่เขานะครับ ลูกเก่าก็อยู่ที่คนนี้ครับทองไทยส.เกษมลักษณ์ กรรมการชุมพลอินทยศครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับแม่ยก3ปล่อยตัวมาครับดวลเข่ากันเลยครับตลาดหลักทรัพย์มุมแดงนะครับทองทางด้านของเจ้าชลสิทธิ์เกียรติพูลผลนี่ต่อ 5-4 ชกกันในพิกัดน้ำหนัก123 ปอนด์ครับ หมัด 1-2 ครับ ชลสิทธิ์วางแข้งขวาครับทองไทยเดินเข้าไปโดน แข้งขวาครับเจอแข้งซ้ายของชลสิทธิ์ เสียบขวาครับชลสิทธิ์ ขวาเข้าไปครับทองไทยพยายามจะเด้งตีนะครับแต่ว่า พอขาลอยปุ๊บนี่ชลสิทธิ์เห็นแล้วครับตัดล่างปั๊บเท่านั้นแหละครับหงายท้อง แม่จะกระตุกจะดึงครับพยายามงัดทุกกลยุทธ์แหละครับตอนนี้ทางด้านของทองไทยครับแทงขวาได้สวย ชกกันไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ค่ำคืนวันที่18 มกราคม เป็นวันที่มีคนดีๆ2คน2วงการเสียชีวิตนะครับหนึ่งก็คือสุทินชัยกิติ ปราการเหล็กทีมชาติไทยครับสองก็คือปอทฤษฎีสหวงศ์ครับพรีเซนเตอร์เสื้อมวยดีทีสปอร์ตคนแรก ก็ขอให้ท่านทั้งสองสู่สวรรคาลัยครับ ตีขวาตีซ้าย แทงซ้ายไปครับชลสิทธิ์เสียบขวาครับทองไทยเด้งตีเข่าขวา เสียบขวามาครับ แทงขวาแม่จึกเข้าให้ ก็ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกแล้วนะครับ คู่ขี้สูสีครับ ทองไทยส.เกษมลักษณ์ หรือว่าทองไทยส.ประสบโชคเดินต่อครับตลาดหลักทรัพย์เสมอน้ำเงินครับนี่แหละครับลูกบูลูกสู้ของเขาครับ เสียบซ้ายราคาไว้ แทงซ้ายครับชลสิทธิ์ ชลสิทธิ์ต้องขยันออกด้วยครับ แทงขวาครับทองไทยซ้ายครับ เจอซ้ายของชลสิทธิ์ แข้งซ้ายครับชลสิทธิ์ ทองไทยมาซ้าย ตีขวาครับตั้งแขนไว้ ตั้งแขนเจอเข่าขวาโต้เอาแข้งขวาครับชลสิทธิ์ โอ้ดักแทงขวาสวย ทองไทยไม่สนครับชนเข้าไปชนแล้ว เสียบซ้าย สายราคาครับ อาศัยความแข็งแรงโยนเข่าขวาแม่ทองไทยก็โต้ด้วยซ้าย เสียบขวาไปครับชลสิทธิ์ขวาอีกทีหนึ่งทองไทยขวา พลิกมาตีซ้ายกดแขนไว้ครับทองไทยครับ แต่ว่าชลสิทธิ์ครับ ก็ดันเข้าให้ติดเชือกครับ แข้งขวา เสียบซ้ายครับ ดันครับแม่ล้มครับ โอ้โหสลับแทงขวาสวยครับแต่ว่าทองไทยก็โต้ด้วยซ้ายทันควัน ตีขวาไปครับ เสียบซ้าย แทงขวาแทงขวามา โอ้โหขวาราคาครับชลสิทธิ์แข้งขวาของทองไทยไม่ถึงครับโอ้โหดักแทงซ้ายสวยครับโอ้โหดักแทงได้ทั้งขวาทั้งซ้าย สลับขาแทงครับแทงเข่าขวาอีกทีหนึ่ง โอ้ทำได้ดีครับชลสิทธิ์ซ้ายไปครับ ต้องบอกว่าได้เนื้อได้น้ำเลยครับ แทงเข่า ซ้ายไปแล้วตามด้วยขวาครับทองไทยโต้ด้วยขวาครับ ซ้ายครับซ้ายราคา จังหวะโหนตัวของทองไทยนี่ชลสิทธิ์แก้ได้ตลอดครับ แล้วมีหลักเหลี่ยมมาช่วยด้วยครับ ลักษณะการยืน การออกอาวุธไม่ธรรมดาครับทองไทยนี่บูได้บุญได้ครับ แทงซ้ายราคา กำปั้นซ้าย เนี่ยครับคือเขาถอยก็จริงนะครับ แต่ว่าถอยไม่น่าเกลียดครับแล้วก็มีดันสู้แบบนี้ครับ นักมวยต้องมีวินาทีทองครับไม่ใช่ว่าทำได้แล้วก็ถอยทำได้แล้วก็ถอย คือเตะแล้วหนีเตะแล้วหนีครับเอาแทงขวาครับ เนี่ยครับมีลูกดันสู้ครับ นี่วางแข้งขวาครับถีบซ้ายไว้ ตั้งขาไว้ครับ ตั้งขาไว้ ไม่ตีครับกรรมการแยกดีกว่า ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยส.ประสบโชคครับทางด้านของทองไทยหมดยก4ครับระฆังแทบจะไม่ได้ยินเลย มากันเยอะนะครับราชดำเนินนี่ คือคนไทยนี่ไม่หายครับยังมาตรฐานเดิมครับ บางคนนี่อยู่ฝั่งธนนี่ไม่มาลุมพินีครับ มองว่าไกลครับซึ่งตรงนั้นนี่ก็โอ้โหหลายคนครับ และที่สำคัญที่ชาวต่างชาติครับบางคนนี่อั้นไว้ไปดูวันจันทร์พุธพฤหัส ถ้าเกิดมาพักที่กรุงเทพนานๆนะครับ แต่ถ้าเกิดโปรแกรมต้องกลับ ต่างประเทศกลับบ้านตัวเองวันนี้พรุ่งนี้นี่ก็ต้อง ไม่ว่าเวทีไหนก็ต้องดูครับ ก็ได้เลือกหลากหลาย41ครับอยู่ที่ทางด้านของชลสิทธิ์ เกียรติพูลผลครับ ต้องหมัดแล้วครับ ทองไทย ชกไปชกมาอาวุธดูเป็นรอง เกมมันปิดไปแล้วครับ เงียบไปเลยครับ เดินจงกรมดีกว่า หมดยกสุดท้ายครับ ตามเกมตามทรงก็ไม่น่ามีปัญหาด้วยประการทั้งปวงครับ กรรมการชุมพลอินตยศรวบรวมคะแนน แล้วก็ชูมือไปที่ทางด้านของชลสิทธิ์เกียรติพูลผลครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนทองไทยส.เกษมลักษณ์ไปสนุกแล้วก็ขาดท้ายๆ